ช่วงนี้นะครับโค้ชพลระหว่างที่รอกุนซือใหญ่ของทีมเมืองทองการวางแผนการซ้อมต้องเป็นไปในแนวทางไหนฮะ
คือตอนนี้ต้องบอกว่าผู้เล่นหลักของเมืองทอง
ครับ
ก็กลับไปร่วมทีมชาติ แล้วก็ผู้เล่นใหม่ที่
ฮะ
เซ็นสัญญามาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าการใช้เวลาตรงนี้ก็ยังยังยังไม่ลงตัวเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นทั้งหมดมารวมกันเนี่ยผมก็คงต้องเน้นในเรื่องของ
ครับ
การจูน
อืม
เรียกว่าสไตล์การเล่น
อา
ที่เป็นของเมืองทองเอง
ครับ
กับผู้เล่นหลักกับผู้เล่นใหม่ที่จะต้องจูนใช้เวลาอันสั้น
อะฮะ ครับ
และด้วย การเตรียมร่างกายที่พร้อมหลังจากที่การศึกหนักมาตลอดปีนะครับ
เออ
แล้วก็ ช่วงเวลาเดือนเศษๆที่สำหรับเตรียมร่างกายค่อนข้างจะน้อย
อือฮึ ครับ <chuckles> ใช่
นะครับฉะนั้นก็ต้องถือว่าเอาเอาเอาแรงสะสม
ครับ อืม
จากฤดูกาลที่แล้ว นะครับแล้วก็การใช้เวลาสั้นๆในการที่ผมคิดว่า
อืม
ด้วยคุณภาพของผู้เล่นเองเนี่ยจะทำให้ทีมสามารถใช้เวลาอันสั้นในการปรับ และด้วยสไตล์ของโค้ชซึ่งซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่าสไตล์ของโค้ช
ครับ อืม
ซึ่งซึ่งในสไตล์ของทีมเมืองทองเองก็มีสไตล์
เออ
แต่อยู่ที่ฝ่ายบริหารว่า
ครับ
จะปรับใช้
เออ
สไตล์ของเราที่มีอยู่กับกับกับสไตล์ของโค้ชใหม่ที่จะเข้ามานะครับ
อืม สภาพอากาศล่ะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้ร้อนมากเลยครับผู้เล่นที่มาจากโซนยุโรปอย่างอัดนานและมาริโอดูเขามีปัญหาไหมครับ
ครับ ครับก็มาริโอเนี่ยค่อนข้างจะปรับตัวได้แล้วนะฮะส่วนอักนันเนี่ยปรับตัวได้ดีเลย
อืม อืม
อักนันต้องบอกว่าฟิตเนสเขาดีมากนะครับเขาเขาเขาถูกฝึกหนักมาแล้วก็เตรียมสำหรับการเล่นฤดูกาลนี้
อืม อืม
นะครับส่วนมาริโอเนี่ยตอนนี้ก็สภาพร่างกายพอฝึกซ้อมร่วมก็มีอาการเมื่อยล้าบ้าง
อืม
นะครับด้วยช่วงเวลาของการฝึกซ้อมเช้าและเย็น
ครับ เออ <chuckles> ปัจจัยที่ต้องทำให้ซ้อมเช้าและซ้อมเย็นนะครับเพราะว่า
ครับ
timing ของเวลามันแค่เดือนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ
ครับ
ครับก็น่าจะไปวัดผลกันอีกครั้งหนึ่งในการอุ่นเครื่องนะครับว่าเราจะต้องแก้ไขตรงจุดไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ก็คงต้องบอกว่าแท็กติกที่เราจะต้องใช้แล้วก็ในแต่ละแมตช์เนี่ยคงเรามีผู้เล่นที่มีศักยภาพค่อนข้างดีแล้วก็มีจำนวนมากพอเนี่ยผมถือว่าตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเราในปีนี้ครับ
ครับเน็ตโคเน่มาซ้อมกับทีมเมืองทองที่ผ่านมา สองสาม อาทิตย์เป็นไงบ้างซ้อมหนัก
ก็ซ้อมไม่หนักเท่าไหร่โอเค
ไม่หนักเท่าไหร่ใช่ไหมครับร้อนไหมครับอากาศ
ร้อนมากร้อน
หายไปปีหนึ่งเป็นไงครับความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมยังเหมือนเดิมไหม
ก็ไม่ได้เหมือนเดิมก็ตอนนี้คนนี้พยายามที่จะปรับตัว
อืม
ให้ได้
อืมฮึโคเน่ยังขาดอะไรอยู่ฮะเห็นอุ่นเครื่องเนี่ยยังไม่คมเหมือนตอนที่เล่นที่ทีโอทีเลย
ก็ตอนนี้ก็ก็เพิ่งเริ่มซ้อมตอนนี้ผมก็
เออ
พัฒนาก็ขึ้นไปเรื่อยๆ
เออฮะแล้วการที่ทีมชาติหายไปเจ็ดคนเงี้ยมันทำให้ความเข้าใจในทีมลดน้อยลงไหม
ก็ก็เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
ครับผู้เล่นต่างชาติที่เข้ามาเป็นไงบ้างครับอย่างมาริโอแล้วก็อัดนันนะฮะฝีเท้าเขาเป็นยังไงบ้างครับโคเน่
ก็ฝีเท้าก็ดีดีมาก
อ่าฮะ
เขาสามารถช่วยทีมได้
อ่าฮะสามารถยกระดับทีมเมืองทองได้
ได้ครับ
ในการปั้นเกม
ครับ
ป้อนให้โคเน่ยิง
ครับ
อ่าฮะถึงแม้ว่าโควต้าต่างชาติมันจะสามบวกหนึ่งลำบากเราเหมือนกันนะ
ใช่เหมือนกันลำบากเหมือนกัน สามบวกหนึ่งเนี่ยจะทำให้ ทุกอย่างยากขึ้น
อ่าแต่ว่าซีซั่นมันเยอะโปรแกรมมันเยอะแล้วก็ฟุตบอลหลายหลายถ้วยด้วยนะอาจจะต้องได้สลับกันลงเล่นอยู่แล้วฮะอ่าแล้วเป็นไงฮะตอนนี้ทีมเมืองทองของเราระหว่างรอโค้ชใหม่เนี่ยน่าจะไปในทางที่ดีไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ อยากอยากให้ดีแต่ว่าไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้ผมก็
เออ ครับ
เราก็รอโค้ชใหม่อยู่ให้เขาเข้ามาเร็วที่สุดเขาก็จะได้
เออ อ่าฮะ ตอนนี้ ก็พยายามเรียกความฟิตไปเรื่อยๆฮะ
ใช่ใช่ครับ
ครับซ้อมเช้าซ้อมเย็นเลยใช่ไหม
ใช่ซ้อมเช้าเย็นก็ดีที่ทำให้อันนี้เป็น
เออ
pre-season เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
pre-season
ครับ